ของสนามแห่งนี้ครับ ป๋าพรแฟมิลี่สีเขียวนะฮะชนะ1แพ้1ถ้าชนะได้ หรือว่าเก็บแต้มได้ครับก็เข้ารอบเป็นที่2นะ มากันเยอะ รุ่น U14 เป็น U13 แกนหลักจากปีที่แล้วนะครับบวกกับ หลายๆคนที่เป็น U14 ที่ไม่มีสังกัดนะฮะ วันนี้ฟาน U12 มาเล่นด้วยนะ ก็ TP ก็มาด้วยเด็ก 12 13 เหมือนกันนะครับไม่ค่อยมี 14 นะ ยิงติดกับตันแล้วโอ้โฟกว่างเลยโอ้ฟานมาช่วยไว้ได้เกือบโดนยิงแล้ว ฟานน่าจะลงเป็นกลางซ้ายครับ ถูกเข้ามาติดโฟก สั้นๆนะกัปตัน ให้ไม่ดีครับ เจอโอ้เกือบโดน สั้นๆมาโฟกมองโฟกวาง ฟาเอสจับไม่ดี แต่ ท็อปเกี่ยวไปได้ท็อปคืนโฟก ก็ให้ฟานเคาะสั้นๆโฟกไปต่อ ฟานเข้าไปชะลออยู่ กัปตันจิ้มทิ้ง เราอยู่กับบอล U14 นะครับ วันนี้เกาะแต้เป็นเจ้าภาพนะฮะเป็นบอลลีกที่เจอกันหลายๆสนามครับ มีทั้งเกาะแต้มีทั้ง FT ฟุตบอลนะครับ TP Academy สานฝันนะ แบ่งเป็น2สายครับเอา 1-2 มาเข้ารอบรอง TP วางยาวๆขึ้นมาล้นไปถึงก่อน โด่งลูกนี้ TP เก็บได้ทางขวา จี้ขึ้นมาไม่รู้จะส่งต่อใครครับ ก่อน สั้นๆให้โฟกกระแทกมาฟานจับได้ฟานคล้องเข้าใน ฟานเซตไปกัปตัน วางมาโฟกจับ โฟกขึ้น โฟกดีดให้ฟานลูกนี้มันล้นไป มากันเยอะ หลายชื่อนี่ล้น20ไปแล้ว บางคนก็มาบ้างไม่มาบ้าง ทุ่มเข้ามา ไล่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 ไม่ช้า กัปตันจิ้มไว้ได้ครับ แล้วยิงไกลลูกนี้เก็บไม่อยู่ ท็อปมาบังท็อปดีต่อดากอนพัก ดากอนคล้องไปดีต่อทางขวาโฟกขึ้นมา โฟกคล้องเข้าข้างในโฟกไปต่อโฟกโดนกระแทก ได้เปรียบหรือเปล่าดากอนได้เปรียบยิงซ้ายโอ้ชนเสาครับ โอ้ มีโอกาสแล้วครับป๋าพร เกือบได้ประตู ฟานไปซ้อนกลางด้วยฟาน กัปตันโมงทิ้งไป โฟกโมงทิ้ง มาสั้นๆโอ้เจอยิงเลยครับแม่ เปิดมาลูกนี้โอ้เสาสองโล่งๆเลย แม่ไม่มีใครประกบเลย เป็นสองครั้งที่ยิงโล่งๆนะ ประกบมือครับ ป่าเอสลูกนี้จับไม่อยู่ ต้องตามมาคล้องอีกทีหนึ่งยังได้ โฟกทุ่มสั้นๆท็อปเอาลงท็อปแปะคืน โฟกดีดมาฟาน ฟานตวัดลูกนี้มันลึกไป ท็อปตามมาเก็บท็อปดีดออกฟาเอสฟาเอสโตจะเข้ากลางลูกนี้ครับ ยังไม่ได้แล้วทีพีเตะติด ทุ่มขึ้นมาขนานเส้นเจอด้านหลังอยู่ ตวัดขึ้นมาลูกนี้กัปตันดีดขึ้นหน้าไม่ผ่านไม่ดีครับจะโดนสวนแล้วดีดมาลูกนี้กัปตันยังเตะทิ้งไปได้ แล้วทุ่มมายังติดกัปตันครับยืนเหนียวดีเดียวแล้วฟานดีดลูกนี้สวยครับฟาเอสฟาเอสพักบอลฟาเอส โอ้เจอโหจิ้มเลยแล้วยังจะผ่านไปอีกเจอกัปตันเคลียร์อีกทีหนึ่ง ล้นครับ ถึงต้นกล้าครับ นี่ก็U12นะฮะแต่ตัวใหญ่นะต้นกล้านี่ผู้รักษาประตู ไประดับบอลอำเภอมาแล้วครับแล้วก่อนขว้างลูกนี้ฟานดีดข้ามไม่ถึงดากอน ยังเบียดเบียดกันอยู่ แล้ว ยกลูกนี้เอาลง ฟานซ้อนด้วย พอจิ้มตรงนี้ฟานเข้าได้ครับ แล้วโฟกไปต่อ โฟกไปต่อโฟกดีต่อให้ฟานฟานเกี่ยวลูกนี้มองอยู่ หลอก โฟกจะแหวกได้ฟาวครับลูกนี้ต่อกันได้ดี เนียนนะฟาน
สกอร์ตอนนี้เป็นน้องโพของดราก้อน FC นะครับ3 ประตู
มีลุ้นเหมือนกันนะลูกนี้เหลี่ยม โฟกจะยิงยังไง ฟานรออยู่โล่งๆเลยโฟกหลอกไหลให้ฟานแล้วฟาน โอ้โหฟาน ไม่ยิงจังหวะแรกครับ แล้วเปิดโอ้โหเอายังมุดมาได้ โอ้ แล้วฟานไม่ยิงเลยอ่ะฟาน มันโล่งแล้วอ่ะเขาไม่ปิดแล้วรออะไรอ่ะ โอ้เพื่อนไหลมาอย่างนั้นต้องพร้อมนี่ต้องยิงจังหวะแรกดิ ไปแตะทำไมวะ
เพื่อนเล่นก่อนเพื่อนเล่นก่อนพี่ไป เล่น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  วางนะไม่เอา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 หลังนะ
ฝ่ายเกี่ยวมาได้ขึ้นลูกนี้ดากอนดันอยู่โอ้โหดากอนช้าไป ดากอนช้าไป โดนนำไปแล้วแล้วจะโดนยิงอีกที แล้วโอ้ตกลงบนหน้าเลยครับ แต่ยังได้อยู่เอามอสลงมาแล้ว ฝานยกลูกนี้สวยแต่แหมท็อปบอลแรกไม่ดีแต่ยังหลุดไปโอ้ฟาว โฟกเกี่ยวลงลูกนี้โฟกไปต่อกระดกติด แล้วท็อปเข้าไปจิ้มไว้ได้ สูงมาท็อปยังเกี่ยว ท็อปยก ฟาเอสไม่ถึง โฟมอสเกี่ยวมาได้มอสจะไปต่อเจอพัวพัน ตวัดลูกนี้ล้นๆยังไงฟานชน ได้ กัปตันเจอบีบแล้วกระดกมาลูกนี้ลั่นครับ ทุ่มมาลูกนี้ติด ผ่านจี้เข้าไป โอ้เกี่ยวไว้ได้ครับ ฟาเอสล็อกลูกนี้เจอจิ้มได้ฟาวล์ ตันไหลมาลูกนี้ฟานแปรเลยจังหวะแรกแล้วจะซ้ำอีกทีไม่ได้ครับ แล้วท็อปเกี่ยวไว้ได้ท็อปจะแหวกโอ้ ยังต้านไม่ได้ครับทีพีแล้วลูกนี้มอสบัง มอสคลองกลับไปสวย มอสเจอพัวพันโอ้แย่งไปเฉยครับ ตามมาโฟกเก็บได้โฟกแตะโฟกแตะวางกลับมาโฟกดีดโอ้ ตรงตัวครับ วางล้นๆโอกรรับหลุดแต่ยังได้ ฟาน ไปไหนอ่ะ ฮะ ฮะ รู้อะไร ก็ได้อยู่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้ไม่ยิงจังหวะแรกแค่นั้นเนี่ย กินน้ำนะไม่กินเหรอ ก็เปลี่ยนชุดหลักกันลงมานะครึ่งหลัง แล้วโอ้โหลูกนี้หลบ ฉลับโฟเกือบโดนเหมือนกันนะ แล้วเจอยิงโอ้เกือบ แม่โล่งๆเลยครับ เล่นมาสั้นๆครับโฟก จะดีดไม่ได้ วางขึ้นมาเอาแล้วโอ้เจอปัดทิ้ง ท็อปลูกนี้ท็อปสั้นๆฟิลอีกทีหนึ่ง โอกเล่ยิงติด บอลเข้าทางมอสหม่งสั้นไปครับเจอเคลียร์ทิ้งเลย เป็นฟาวครับทีพี หมอปั่นเลยครับลูกนี้ยังติด โฟกเกี่ยวติดโฟก ไม่เป็นไม่ฟาวครับ โอ๊กเล่บล็อกไว้ได้ โอ๊กเล่กระโดดกลับหลัง มีมือครับลูกนี้
เจนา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 ไม่เอานะ
วางลูกนี้โอ้โหมาโฟกโมงไม่ถึง สั้นๆมาครับฟิลจังหวะเดียวโฟกปล่อยลูกนี้โอ้ยแล้วจะตามไปเก็บไม่ได้อะลูกนี้ จังหวะยังขาดเกินกันอยู่ครับ มอสกระแทกหลังแต่อาจารย์ปล่อยได้เปรียบแล้วเป็นท็อปล็อกไปท็อป โยกกลับมาโฟกเข้าในออกทางขวาฟิลไม่ค่อยมีโอกาสครับแล้วแถวสองโอ๊กเล่ยิงติด ยังได้ทุ่ม เข้ามาโอ๊กเล่ดีดลูกนี้โอ้โหข้ามคาน ทำฟาว โอ๊กเล่ได้ซัดไม่ได้ลุ้นอะไรเลย ก่อนลูกนี้คว้างมาไม่ถึงโอ๊กเล่ครับแม่เจอกวนแล้วจะได้ยิงหรือเปล่าโอ้โหแม่รีบไปครับ พี
ยับจังครับ กับทีมได้เลยเพื่อนๆให้อภัยนะ
โอ้ทุ่มมา หมอดซัดไก่ครับยังอยู่ ไม่ดีครับแล้วท็อปคล้องได้ท็อปให้โฟกสวย โฟกดึงอีกทีหนึ่งโอ้โหเต็มหมดแล้วครับ มอสหลบไปมอส ขนานเส้นโอ๊กเล่โอ๊กเล่ไป ไม่ได้โอ๊กเล่คล้องกลับ มอสดีดมาโฟกดีดมาว่างๆเลยท็อปแล้วเข้ากลางเรียบร้อยครับ เซตกันสวย
โอ้ยแต่ถ้าอยู่
มันเขบมัน สนามมันเหล็กอะมันเขบทำยาก ถ้าสนามใหญ่ๆพอได้ที
น้ำนี่6 คนสวย
ใช่
พอเจ็ดมันแน่
พอเจ็ดไม่ได้ เต็มที่ยกก้นนะหลุนเนี่ย
เด็กมันช่วยไม่ได้
โมซ้ายเหม็นไม่มีเวลาคิด โบละเอียดมันคิดไม่ทัน นะ ไม่ทันได้คิดไรมัวอย่างเดียว อ่อนโด่งลูกนี้ ท็อปเอาลงสวย เจอบังลูกนี้
ไม่ออกไม่ออกเล่นได้
ยาวมาลูกนี้พักบอลลั่นๆอยู่แล้วเปิดไปไหนไม่รู้ครับ ไอ้โฟกดีดมาลูกนี้ท็อปเกี่ยวท็อปจะดีดต่อไม่ถึงโฟก เตะทิ้งเลยครับ จะทำประตูชัยได้ไหมในระยะเวลาที่เหลือ โอ๊กเล่พลิกลูกนี้ดีต่อไปโฟกสั้นๆโฟก ดีดโอ๊กเล่ไฟ ไปต่อท็อป คืนกับมอส โอ๊กเล่ มอสแหวกมอสซัดยังติด ลูกนี้ยาวออกไปแล้วครับ ปุ่มมาลูกนี้ยังติดครับ แล้วเคลียร์อย่างเดียวแล้วที ปุ่มมาลูกนี้ท็อปพักไว้ได้ ออกเล่ซ้ายครับแล้วโอ้ท็อปซ้ำไม่ได้เหลี่ยมไม่ได้ ฟิวเป็นแฮนด์ไว้อีก
เดี๋ยวแบกมาเดี๋ยวแบกมา ตั้งเลยครับตั้งเลยครับตั้งเลยเพบอลเล่นครับ เดี๋ยวได้นะบอลนิ่งนะ
ถ้าเสมอนี่ต้องลุ้นแต้มหรือเปล่าครับป๋าพร เปิดลูกนี้ล้นไป เป็นเสมอ 1-1 ครับ
บอลเจ็ดตัวขนาดเลยดอกทักษะโบรูยังหาเลยนี่ เว้ยโบรู
แคบ
โบนู้นเพื่ออะไรก็เป๊กก็
ถ้า7คนแถวนี้ไปยูอารีนาได้
มา